สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้นะคะนักเรียนก็อยู่กับครูแก้วกนกการเนคะมานุรักษ์นะคะในรายวิชานาฏศิลป์ค่ะระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะและในวันนี้ค่ะหน่วยการเรียนรู้ที่สองเรื่องสร้างสรรค์การเคลื่อนไหวค่ะ สำหรับผังสาระการเรียนรู้ที่ใช้ในเรื่องนี้ค่ะแบ่งออกเป็นสี่หัวข้อด้วยกันที่เราจะเรียนรู้นะคะนั่นก็คือการเคลื่อนไหวในรูปแบบต่างๆการเคลื่อนไหวประกอบสถานการณ์สั้นๆการเคลื่อนไหวประกอบนิทานและการเคลื่อนไหวประกอบเพลงพระราชนิพนธ์ค่ะแต่ในวันนี้ค่ะหัวข้อที่เราจะเรียนรู้กันนั่นก็คือ สามหัวข้อแรกนั่นเองนะคะการเคลื่อนไหวในรูปแบบต่างๆการเคลื่อนไหวประกอบสถานการณ์สั้นๆและการเคลื่อนไหวประกอบนิทานค่ะ และในหน่วยนี้ค่ะมาตรฐานการเรียนรู้ที่ใช้นะคะก็คือส สามจุดหนึ่ง นั่นเองนะคะสำหรับตัวชี้วัดนะคะก็คือสร้างสรรค์การเคลื่อนไหวในรูปแบบต่างๆในสถานการณ์สั้นๆค่ะ และจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะนั่นก็คือสิ่งที่นักเรียนจะต้องทำได้หลังจากที่เรียนรู้ในเรื่องนี้ไปแล้วนะคะมีสามข้อด้วยกันค่ะหนึ่งค่ะอธิบายการเคลื่อนไหวในรูปแบบต่างๆได้อย่างถูกต้อง สอง แสดงท่าทางประกอบการเคลื่อนไหวในรูปแบบต่างๆได้คล้องจองเหมาะสมนะคะและสามค่ะชื่นชมและเห็นคุณค่าการเคลื่อนไหวร่างกายในรูปแบบต่างๆค่ะ แต่ก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนในวันนี้นะคะครูก็มีภาพมาให้นักเรียนร่วมกันสังเกตภาพและก็ตอบคำถามครูกันก่อนเลยอ่านักเรียนเห็นภาพที่ปรากฏบนหน้าจอแล้วใช่ไหมคะ เอ๊ะนักเรียนลองดูสิคะว่านักเรียนเนี่ยชอบท่าทางของสัตว์ชนิดใดในภาพคะ อ่าหลายคนนะคะชอบกระต่ายนั่นเองนะแล้วนักเรียนคิดว่ากระต่ายเนี่ยมีการเคลื่อนไหวอย่างไรคะนักเรียน ใช่แล้วล่ะค่ะกระต่ายก็คือเขามีการเคลื่อนไหวโดยการกระโดดนั่นเองนะคะ ค่ะยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนนะคะเข้าสู่การเรียนรู้ในเรื่องสร้างสรรค์การเคลื่อนไหวค่ะ เอ๊ะเดี๋ยวเรามาสังเกตภาพแล้วก็ตอบคำถามครูกันก่อนอีกนะคะนักเรียนลองดูสิคะว่าภาพที่ปรากฏบนหน้าจอเนี่ยจากภาพเนี่ยเป็นการเลียนแบบท่าทางคล้ายสัตว์ชนิดใดคะ ใช่แล้วล่ะค่ะนกนั่นเองนะแล้วนักเรียนทราบได้ยังไงคะว่าเนี่ยคือท่านก เพราะอะไรคะ เก่งมากเลยเด็กๆนะคะก็เพราะว่าเขาแสดงท่าทางกางปีกหางคล้ายกับนกนั่นเองค่ะ มาที่ภาพนี้ล่ะคะ ภาพนี้ค่ะจากภาพเป็นการเลียนแบบท่าทางคล้ายสัตว์ชนิดใดเด็กๆใช่แล้วล่ะค่ะกระต่ายนั่นเองนะนักเรียนทราบได้ยังไง อ่าก็เพราะว่าเขาแสดงท่าทางชูนิ้วเป็นหูคล้ายกระต่ายนั่นเองใช่ไหมล่ะคะ เอ๊เด็กๆคะแล้วภาพต่อมาค่ะมาดูกันที่ภาพนี้ค่ะ ภาพนี้ค่ะจากภาพเป็นการเลียนแบบท่าทางคล้ายกับยานพาหนะชนิดใดเอ่ย อ่ายอดเยี่ยมมากค่ะคล้ายรถไฟนั่นเองแล้วนักเรียนทราบได้ยังไงคะ ทราบได้จากอ่าก็เพราะว่าการแสดงท่าทางของเขาเป็นไงคะมีการต่อแถวคล้ายขบวนรถไฟนั่นเองใช่ไหมคะ เก่งมากเลยเด็กๆคะมาดูกันต่อที่ภาพนี้ค่ะ นักเรียนคะภาพนี้จากภาพเป็นการเลียนแบบท่าทางคล้ายกับสิ่งก่อสร้างชนิดใดสิ่งก่อสร้างนะคะ โอ้ยยอดเยี่ยมมากเลยนะคะคล้ายสะพานนั่นเองนะคะนักเรียนทราบได้ยังไงเอ่ย ยอดเยี่ยมมากเลยนะคะก็เพราะว่าเขาแสดงท่าทางในลักษณะโค้งคล้ายกับสะพานนั่นเองยอดเยี่ยมมากนะคะมาดูกันต่อที่ภาพถัดมาค่ะภาพนี้ล่ะคะเด็กๆ จากภาพค่ะเป็นการเลียนแบบท่าทางของคนในวัยใด วัยไหนเอ่ยหลายคนเคยเห็นที่บ้านใช่ไหมคะอ่าวัยชรานั่นเองนะคะคุณย่าคุณยายคุณตาคุณปู่ถูกไหมแล้วนักเรียนทราบได้ยังไงคะ ทราบก็เพราะว่าอ่าเขาแสดงท่าทางถือไม้เท้าในมือคล้ายกับลักษณะของคนชรานั่นเองนะ เก่งจังเด็กๆคะมาดูกันต่อที่ภาพนี้ค่ะ ภาพนี้ล่ะคะจากภาพเป็นการเลียนแบบท่าทางต้นไม้ในลักษณะใดเอ่ย ต้นไม้กำลังทำอะไร อ๋อยอดเยี่ยมมากเลยนะคะต้นไม้กำลังพลิ้วไหวนั่นเองนะคะนักเรียนทราบได้จากอะไรเอ่ย ใช่แล้วล่ะค่ะเพราะว่าการแสดงท่าทางโยกตัวเอียงไปด้านข้างนะคะคล้ายกับต้นไม้ที่ถูกลมพัดพลิ้วไหวนั่นเองค่ะ เด็กๆคะการเคลื่อนไหวเลียนแบบคนสัตว์สิ่งของหรือธรรมชาตินะคะเขาจะเรียกว่าการเคลื่อนไหวในรูปแบบต่างๆค่ะ นอกจากการเคลื่อนไหวในรูปแบบต่างๆแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อค่ะว่าแล้วยังมีสิ่งใดอีกบ้างที่เป็นการเคลื่อนไหวนะคะ นักเรียนคะจากภาพเป็นการแสดงอะไรคะ อ่ายอดเยี่ยมมากเลยนะเด็กๆก็คือการแสดงบทบาทสมมุตินั่นเองนะคะแล้วการแสดงบทบาทสมมุติในภาพเนี่ยมีลักษณะอย่างไรคะเด็กๆใช่แล้วล่ะค่ะก็คือมีเด็กผู้ชายกำลังทำอะไรคะถลาล้มลงกับพื้นนั่นเองนะคะแล้วก็เด็กผู้หญิงสองคนผ่านมาเห็นคนหนึ่งทำท่าทางเป็นยังไงอ่าตกใจอีกคนล่ะคะอ่าใช่แล้วล่ะค่ะอีกคนก็คือวิ่งเข้าไปประคองแล้วก็ช่วยเหลือนั่นเองนะคะซึ่งการแสดงสีหน้าท่าทางน้ำเสียงคำพูดนะคะเพื่อให้ผู้อื่นได้รับรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นนะเรียกว่าการเคลื่อนไหวประกอบสถานการณ์สั้นๆนั่นเองค่ะค่ะนักเรียนคะนักเรียนก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับในเรื่องของรูปแบบการเคลื่อนไหวต่างๆนะคะแล้วก็รูปแบบการเคลื่อนไหวประกอบสถานการณ์สั้นๆไปแล้วนะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูรูปแบบการเคลื่อนไหวในลักษณะต่อมากันค่ะอ่านักเรียนเห็นภาพที่ปรากฏบนหน้าจอแล้วใช่ไหมคะเอ๊ะนักเรียนลองดูสิคะว่าจากภาพเนี่ยเป็นภาพเกี่ยวกับอะไรใช่แล้วล่ะค่ะจากภาพนะคะก็คือเป็นเนื้อเรื่องของนิทานเรื่องราชสีห์หมีและหมาป่านั่นเองนะคะแล้วนักเรียนอยากแสดงเป็นสัตว์ชนิดใดในเรื่องคะโอ้โหหลายคนอยากเป็นหมาป่าใช่ไหมคะเหมือนการเล่นวิ่งไล่จับเลยถูกไหมทีนี้ค่ะนักเรียนคะลองดูคำถามถัดมานะคะการเคลื่อนไหวท่าทางเลียนแบบตัวละครในนิทานนะคะสิ่งเหล่านี้ค่ะเขาจะเรียกว่าการเคลื่อนไหวประกอบนิทานนั่นเองค่ะค่ะนักเรียนคะมาถึงช่วงกิจกรรมชวนคิดชวนตอบกันแล้วนะคะเด็กๆอ่านักเรียนเห็นภาพที่ปรากฏบนหน้าจอแล้วใช่ไหมคะเอ๊นักเรียนลองดูสิคะว่าจากภาพเนี่ยเป็นการเคลื่อนไหวท่าทางเลียนแบบสิ่งใดเอ่ยครูมีตัวเลือกให้นักเรียนค่ะยานอวกาศบันไดหรือสะพานโค้งคะนับหนึ่ง สอง สามใช่แล้วล่ะค่ะสะพานโค้งนั่นเองนะคะใครที่ยังตอบไม่ถูกนะคะมาดูคำถามข้อถัดมากันค่ะเด็กๆถ้าแม่ซื้อของเล่นให้นักเรียนนักเรียนจะแสดงท่าทางแบบใดคะมีตัวเลือกค่ะหน้าบึ้งร้องไห้เอใช่หรือเปล่าทำเฉยๆไม่สนใจหรือว่ายิ้มแย้มทำท่าดีใจคะคำตอบคือติ๊กตักติ๊กตักปิ้งถูกต้องนะคะคำตอบก็คือยิ้มแย้มแล้วก็ทำท่าดีใจนั่นเองนะคะสำหรับในเรื่องของคำถามยังไม่หมดแค่นี้นะคะเด็กๆตั้งสติให้ดีเลยนะคะมาดูคำถามค่ะเมื่อได้ยินเสียงฟ้าผ่าจะมีการแสดงท่าทางอย่างไรเด็กๆถ้าได้ยินเสียงฟ้าผ่าจะแสดงท่าทางอย่างไรคะมีตัวเลือกค่ะใช้มือปิดปาก หรือว่าใช้มือปิดหู หรือว่าใช้มือปิดตา นักเรียนคิดว่าข้อใดคะ ติ๊กตอกติ๊กตอก ปิ้งถูกต้องนะคะเมื่อได้ยินเสียงฟ้าผ่าโอ้โหมันดังมากเราก็ควรที่จะต้องทำท่าโดยการใช้มือปิดหูนั่นเองนะคะ มาถึงคำถามข้อถัดมาค่ะเด็กๆฟังดีๆนะแม่กำลังทำข้าวผัดให้ลูกรับประทาน จากสถานการณ์ค่ะถ้านักเรียนเป็นแม่ นักเรียนจะเคลื่อนไหวท่าทางแบบใด มีตัวเลือกค่ะ ทำท่าถือตะหลิว ทำท่าเปิดตู้เย็น หรือทำท่ารับประทานอาหารคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกแค่แดนโอ้โหยอดเยี่ยมเลยนะคะก็คือถ้าเราเป็นแม่อยู่เนี่ยเราก็ควรที่จะแสดงท่าโดยการทำท่าถือตะหลิวนั่นเองนะคะเด็กๆตั้งใจดีมากเลยมาดูคำถามข้อถัดมากันค่ะสถานการณ์ในข้อใดต้องเคลื่อนไหวร่างกายมากที่สุดมีตัวเลือกค่ะ หมอกำลังตรวจคนไข้ ตำรวจวิ่งไล่จับผู้ร้ายหรือ เด็กช่วยแม่ถือของนักเรียนคิดว่าสามสถานการณ์นี้อันไหนเคลื่อนไหวร่างกายมากที่สุด นับหนึ่ง สอง สามยอดเยี่ยมมากเลยนะคะการเคลื่อนไหวร่างกายมากที่สุดก็คือตำรวจวิ่งไล่จับผู้ร้ายนั่นเองค่ะ มาดูคำถามข้อถัดมากันค่ะราชสีห์ตัวหนึ่งนอนหลับอยู่ใต้ต้นไม้จากสถานการณ์ที่กำหนดให้นักเรียนจะแสดงท่าทางเป็นสัตว์ชนิดใด ตัวไหนเอ่ยมีตัวเลือกเสือ หนูหรือสิงโตคะ ติ๊กตอกติ๊กตอก ใช่แล้วล่ะค่ะสิงโตนั่นเองนะคะถูกต้องเลยเก่งมากค่ะเด็กๆค่ะเด็กๆคะมาถึงในช่วงของกิจกรรมคิดวิเคราะห์กันแล้วนะคะเด็กๆในวันนี้ค่ะครูจะให้นักเรียนนะคะพิจารณาภาพท่าทางต่างๆจากนั้นค่ะก็วิเคราะห์จำแนกจัดกลุ่มการเคลื่อนไหวเป็นแผนภาพความคิดนะคะเรามาดูภาพที่ปรากฏบนหน้าจอดังนี้ค่ะ อ่านักเรียนก็ร่วมกันนะคะคิดวิเคราะห์ลองดูนะคะครูมีเวลาให้นักเรียนสักครู่ค่ะถ้าพร้อมแล้วลงมือคิดวิเคราะห์กันได้เลยค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะเด็กๆโอ้โหหลายคนตั้งใจคิดวิเคราะห์กันอย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวทีนี้เดี๋ยวเรามาดูแนวคำตอบกันนะคะว่าสิ่งที่นักเรียนวิเคราะห์มาจะตรงกับแนวคำตอบของครูหรือเปล่า อ่ามาดูกันค่ะการเคลื่อนไหวร่างกายนะคะเป็นยังไงคะ อ่าใช่แล้วล่ะค่ะก็คือการเคลื่อนไหวเลียนแบบธรรมชาตินะอ่าไม่ว่าจะเป็นเห็นไหมคะภาพคล้ายคนชรากับสะพานโค้งนะคะแล้วก็การเคลื่อนไหวประกอบสถานการณ์สั้นๆนะคะก็คือบทบาทสมมุตินั่นเองเนาะ ต่อมาค่ะการเคลื่อนไหวประกอบนิทานนะคะไม่ว่าจะเลียนแบบกระต่ายหรือเลียนแบบนกนะคะอันนี้ก็ใช้ได้อย่างยิ่งเลยนะคะ กิจกรรมคิดวิเคราะห์ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะเรามาดูกันค่ะ คำถามก็คือภาพใดคือการเคลื่อนไหวประกอบสถานการณ์สั้นๆคะ นี่ภาพที่หนึ่งภาพที่สองหรือภาพที่สามคะเด็กๆคิดว่าภาพไหนคือภาพประกอบสถานการณ์สั้นๆนับหนึ่ง สอง สามยอดเยี่ยมมากค่ะคำตอบก็คือภาพที่หนึ่งนั่นเองนะคะเด็กเขากำลังทำอะไรกันคะเหมือนกำลังนั่ง เล่นกันอยู่ร้อยมาลัยกันอยู่นั่นเองนะคะนี่ก็คือการประกอบสถานการณ์สั้นๆนะคะเป็นการเคลื่อนไหวประกอบสถานการณ์สั้นๆอ่ะต่อมาค่ะเด็กๆลองดูสิคะว่าภาพใดคือการเคลื่อนไหวประกอบนิทาน ภาพที่หนึ่งภาพที่สองหรือภาพที่สามคะ เก่งมากเลยค่ะภาพที่สองนั่นเองนะคะคือการเคลื่อนไหวประกอบนิทานสุดยอดมากเลยนะคะ ค่ะนักเรียนคะเดี๋ยวเรามาช่วยกันสรุปความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับในเรื่องของการสร้างสรรค์การเคลื่อนไหวกันค่ะ การเคลื่อนไหวในรูปแบบต่างๆนะคะเป็นการเคลื่อนไหวเพื่อเลียนแบบท่าทางของสิ่งต่างๆเช่นคนสัตว์สิ่งของซึ่งจะมีความแตกต่างกันไปตามเหตุการณ์หรือการทำกิจกรรมต่างๆค่ะส่วนการเคลื่อนไหวร่างกายประกอบสถานการณ์สั้นๆนะคะเป็นการถ่ายทอดเรื่องราวให้ผู้อื่นรับรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นที่ไหนกับใครโดยแสดงสีหน้าท่าทางให้เหมาะสมกับสถานการณ์นั้นๆค่ะและการเคลื่อนไหวท่าทางประกอบนิทานนะคะเป็นการเคลื่อนไหวท่าทางตัวละครของนิทานตามสถานการณ์ที่กำหนดในเรื่องค่ะ และสำหรับภาระงานชิ้นงานในวันนี้นะคะครูจะให้นักเรียนค่ะจับคู่กับเพื่อนโดยประสานงานกันผ่านทางช่องทางออนไลน์นะคะแล้วก็ร่วมกันคิดการแสดงนะคะแล้วก็การเคลื่อนไหวเลียนแบบท่าทางของสิ่งต่างๆหรือการเคลื่อนไหวร่างกายประกอบสถานการณ์สั้นๆนะคะหรือจะเป็นการเคลื่อนไหวท่าทางประกอบนิทานก็ได้จำนวนสองการแสดงค่ะจากนั้นนักเรียนก็ฝึกซ้อมแล้วก็บันทึกผลการแสดงลงในแบบบันทึกดังตัวอย่างต่อไปนี้ค่ะ และนี่ก็คือแบบบันทึกการแสดงการเคลื่อนไหวนะคะเด็กๆก็ดูตามหัวข้อได้เลยแล้วก็บันทึกลงมานะคะ และครูมีเกณฑ์ในการประเมินดังต่อไปนี้ค่ะ นี่ก็คือเกณฑ์การประเมินการปฏิบัติการแสดงการเคลื่อนไหวค่ะเด็กๆถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะขอเชิญนักเรียนฝึกซ้อมการแสดงตามกลุ่มที่เลือกได้เลยค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะเด็กๆโอ้โหหลายกลุ่มหลายคนให้ความสนใจแล้วก็ตั้งใจกันอย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวทีนี้เดี๋ยวเรามาช่วยกันสรุปหลักการหลังการปฏิบัติกิจกรรมกันค่ะ เด็กๆคะการเคลื่อนไหวร่างกายประกอบท่าทางต่างๆเนี่ยช่วยทำให้ร่างกายแข็งแรงและก็เป็นการฝึกใช้จินตนาการความคิดสร้างสรรค์ในการแสดงท่าทางในรูปแบบต่างๆอีกด้วยค่ะ ค่ะหลังจากที่นักเรียนนะคะได้ฝึกซ้อมการแสดงท่าทางประกอบนิทานประกอบการเคลื่อนไหวต่างๆไปแล้วนะคะครูก็จะให้นักเรียนค่ะนำเสนอผลงานของกลุ่มตนเองผ่านทางช่องทางออนไลน์นะคะโดยเพื่อนและครูค่ะจะร่วมกันประเมินผลและก็ตรวจสอบความถูกต้องนะคะจากนั้นค่ะนักเรียนก็สามารถประเมินความพึงพอใจในผลงานของตัวเองได้อีกด้วยนะคะเพื่อหาแนวทางในการพัฒนาผลงานของตัวเองเนี่ยให้ดียิ่งขึ้นต่อไปได้ค่ะถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะขอเชิญนักเรียนนำเสนอผลงานของกลุ่มตัวเองได้เลยค่ะ โอ้โหสุดยอดมากเลยนะคะแต่ละกลุ่มนะคะแสดงท่าทางกันได้อย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวนะเด็กๆคะสำหรับวันนี้นะคะนักเรียนก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับในเรื่องของการเคลื่อนไหวในรูปแบบต่างๆการเคลื่อนไหวประกอบสถานการณ์สั้นๆและก็การเคลื่อนไหวประกอบนิทานไปแล้วนะคะครูหวังว่านักเรียนจะนำความรู้ที่ได้รับในวันนี้นะคะไปต่อยอดในการเรียนวิชานาฏศิลป์ให้เกิดประโยชน์ต่อไปได้อีกด้วยนะคะและอย่าให้ความรู้อยู่แค่เพียงในห้องเรียนเท่านั้นนะคะนักเรียนสามารถอัดคลิปบันทึกคลิปของกลุ่มตัวเองอะค่ะการแสดงของกลุ่มตัวเองนะคะแล้วนำไปโพสต์ลงในสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆได้ไม่ว่าจะเป็น Facebook Line Instagram YouTube หรือว่า TikTok ก็ได้นะคะเพื่อเป็นการสร้างความสุขให้กับผู้ชมและก็เป็นการเผยแพร่ความรู้ให้กับผู้ที่สนใจศึกษาต่อไปได้อีกด้วยค่ะพบกับครูแก้วกนกการได้ใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ